สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันศุกร์นะครับ วันที่ 10 นะครับมิถุนายนนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power ของ Q Sound นะครับพระราม2นะครับตัวนี้นะครับเป็นแท่น 2U นะครับลึกประมาณ 19 นะครับตัวนี้ก็ขายในราคานะครับอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ แต่ 6,000 บาทนะครับ แต่แท่นนี้นะครับสามารถขับ 18 ได้ข้างละ 1 ข้างละ 2 นะครับ 15 นะครับ ข้างละ 2 นะครับ15 ข้างละ 2 นะครับ 15 ข้างละ 2 12 ข้างละ 2 ข้างละ 3 นะครับ สบายนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็น power ของ Q Sound พระราม 2 นะครับ 1,600 วัตต์นะครับเป็น 2 หม้อแปลงนะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ สินค้านะครับเป็นของมือ 2 นะครับ แต่เป็นของมือเดียวนะครับ คือเจ้าของซื้อมามือหนึ่งก็มาขายให้ทางร้านเลยนะครับ พี่เอาไปก็เป็นมือสองเลยนะครับนะครับ ภายนอกนะครับ รวมภายนอกก็ยังสวยนะครับนี่ครับพวกอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังมีให้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูข้างในครับ กันนะครับว่าข้างในนะครับ เป็นไงยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับข้างในนะครับข้างในก็แน่นตึกนะครับ เป็นของ Q Sound พระราม2นะครับสองหม้อแปลงนะครับเข้ามานะครับโอ้โหนะครับ คุ้มนะครับซ้ายขวาอิสระนะครับนี่ครับทรานซิสเตอร์นะครับข้างละ8คู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับข้างล่างอีก8นะครับข้างละ16ตัวนะครับ 1,600 วัตต์นะครับโอ้โหคุ้มราคาลูกค้าแน่นอนนะครับ แล้วก็หม้อแปลงก็ ถ้าปกตินะครับ ปกติก็หม้อแปลงก็จะไม่แยกนะครับ ก็จะเป็นหม้อแปลงเดียวนะครับ แต่ตัวนี้นะครับแยกซ้ายขวาอิสระนะครับกำลังก็จะเต็มๆหน่อยนะครับ คาปาก็6ตัวนะครับเนี่ยครับข้างในประมาณนี้นะครับ ก็ยังสวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทนะครับ18ค่าละ2ได้สบายนะครับค่าละ1ค่าละ2ได้สบายนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็ มาชมเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สวยๆนะครับสวยๆนะครับ มาดูสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้าก็เหมือนกันนะครับ สัญญาณเข้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ย้อนเสียงนิดนึงนะครับ สัญญาณเข้านะครับ จะมี jack phone แล้วก็ mono นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มสวิตช์ mono stereo นะครับ สัญญาณเข้าจะเป็น XLR นะครับ แล้วก็ jack phone นะครับ สัญญาณออกนะครับจะเป็นขั้วนะครับ แล้วก็ speakon นะครับพัดลมระบายความร้อน2ตัวนะครับ ข้างเดียวนะครับ เรามาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆว่าเป็นไงบ้างนะครับของ Q Sound พระราม2นะครับ 1,600 วัตต์นะครับ นะครับปิ๊งนะครับรีเลย์ตัดใช้งานปกตินะครับ เครื่องยังสวยนะครับ เครื่องมือเดียวนะครับ ไม่ได้ผ่านศึกหรืออะไรต่างๆนะครับ เครื่องยังสวยนะครับ ไอทรานซิสเตอร์ข้างละ16ตัวนะครับ32ตัวนะครับโอ้โหคุ้มราคานะครับ6,000 บาทพอนะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับใครไวใครได้เนี่ยครับมีแค่ท่านนี้ท่านเดียวนะครับตั้งฝากให้นะครับย่อมเยาไปเลยนะครับบางตัวนะครับ ราคาพอได้ก็จะแบ่งลูกค้าไปเลยนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆเป็นไงบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม คร่าวๆนะครับ18 ข้างละ2นะครับขับนะครับ นะครับ นะครับ นะครับแรงเลยนะครับ นะครับ นะครับแรงเลยนะครับกำลังนะครับก็รับงานนะครับหรืออะไรต่างๆได้นะครับคุ้มราคานะครับ นะครับไฟนะครับ ซ้ายขวานะครับใช้งานปกตินะครับ ครับ เดี๋ยว Channel A นะครับ แค่ข้างเดียวนะครับ ครับChannel A B นะครับ ใช้งานปกตินะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับผม นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ของคิวซาวพระราม2นะครับ 1,600 วัตต์นะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับผม ย้อนเสียงนิดนึงนะครับกลางวันนะครับไลฟ์สดก็ย้อนเสียงนิดนึงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับย่อมเยานะครับย่อมเยานะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 083 นะครับ 739 8945 นะครับ 083 739 8945 ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาตำได้นะครับใครไวใครได้มีแค่แท่นเดียวนะครับแท่นนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ผ่านมานะครับปทุมธานีก็แวะเข้ามาชมนะครับ หรือนะครับ ไม่สะดวกมานะครับ ก็สั่งได้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวมาได้เห็นสินค้า ตัวอื่นนะครับ ก็กดไลค์ไว้นะครับ แท่น2U นะครับนี่ครับพวกฝาหลัง ครับ เครื่องมือเดียวนะครับเนี่ยฝาหลังนะครับก็จะมีคราบนะครับ แต่ไม่มีรอยเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังสวยๆกิ๊กๆนะครับ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาท ตังค์ไม่พอนะครับ หรือเอาตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็มาแลกทีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงนะครับ ก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม